Dancing with the devil.
อุ้ย ทำไมเห็นหน้าด้วย
ไหน
เนี่ย
เอ้า ก็พี่กดวิดีโอคอลนี่นะ
โทรมาทำไมพวกพี่ มีอะไร
โอ้พอดีเมื่อคืนพวกพี่นอนไปแล้วเพิ่งเห็นข้อความคุณใหญ่ตอนเช้า
ว่าแต่ คุณใหญ่อยู่ห้องใครเหรอครับ
แล้วหน้าไปโดนอะไรมา
หรือว่า
ไม่ต้องเลยนะ พวกพี่สองคนนี่ ชอบแซว เออพวกพี่ ผมมีเรื่องรบกวนหน่อยดิ นะนะนะ
เรื่องอะไรเหรอครับ
คุณยาย
อืม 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 อืม
ไป
ผมบอกแล้วไงว่าให้ซื้อไม้ถูพื้นมาด้วยอ่ะ พวกพี่ลืมได้ไงเนี่ย
อ๋อคุณใหญ่ครับอันนั้นมันต้อง ปัดก่อนไม่ใช่เหรอครับไม่ใช่ถูก่อน
โอ้ย ว่าแต่คุณใหญ่ พี่ก็ไม่ต่างอะ แล้วเอาน้ำมากวาดพื้นมันจะสะอาดไหมนะแล้วทำไมไม่เอาไม้กวาดมากวาดดีๆไม่รู้เรื่องเลย
ผมหาตั้งนาน เอามา ไม่ได้เรื่อง
เฮ้ย มึงว่า คุณใหญ่เขากินยาไม่เขย่าขวดปะวะ ปกติไม่เห็นทำความสะอาดเองจ้างแม่บ้านตลอด
เออนั่นดิ หรือว่าคุณใหญ่เขาจะ
พี่พงษ์พี่ภาค
อ๋อไม่มีอะไรครับคุณใหญ่
ฮะ เป็นเรื่องของพี่อะ ผมแค่จะบอกว่านี่จะบ่ายโมงแล้ว
อ๋ออ๋อใช่ครับ เดี๋ยวพวกพี่ต้องรีบไปแล้ว
อ๋อ งั้น ที่เหลือเดี๋ยวผมจัดการเอง แล้วก็ ขอบคุณที่เอาเสื้อมาให้ผมเปลี่ยนด้วย
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปแล้วไหมล่ะ
ไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้
อะไร
อ๋อเปล่าเปล่าครับเปล่า
นินทาเหรอ
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าอ๋อหูแว่วหูแว่ว
ว่าป่า
ทำงานหนัก
กลับไปแล้ว
ไปก่อนนะครับ
อะไรของเขาอะไม่ได้เรื่องของคน
พี่มังกรอยู่ไหมคะ
มังกร ไม่อยู่บ้านนะครับ
งั้นขอเข้าไปหยิบของหน่อยนะคะ
เออ หงใช่ปะ
ใช่ค่ะ
สนิทกับมังกรเหรอ
อืม
พอดีเห็น เธออยู่กับมังกรที่คาเฟ่วันนั้นอะ
สนิทนะคะ พอดีว่ารู้จักกันตั้งแต่เด็กอะค่ะ แสดงว่าพี่มังกรยังไม่ได้บอกพี่ใหญ่แน่เลย งั้นหนูไม่รบกวนแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ทำไมสภาพเป็นแบบนี้เนี่ย
ดูแดดข้างนอกสิ ร้อนก็ร้อน รถก็ติดอีก เหนื่อยจะตายอยู่แล้วเนี่ย
มาถึงก็บ่นเลย เอากินน้ำก่อนจะได้ใจเย็น
โอเค เย็นขึ้นนิดนึง
วันนี้ไปไหนมาเนี่ย
ไปสอบมา สอบตั้ง3วิชาวันนี้ งงไหม ทั้งจีน อิง เสรี โอ้โห เยอะมาก แทบจะปวดหัวเป็นลมตายอยู่ตรงนั้นแหละ แต่ยังดีนะที่มีพี่รหัสคนเก่งเขาให้ชีตมาปึกเท่านี้ ทั้งหล่อทั้งเก่งแถมยังใจดีรวยอีกคนอะไร perfect จริงๆ
ชมขนาดเนี้ยไม่ใช่ว่าแอบชอบพี่รหัสตัวเองแล้วนะเมย์
อุ๊ย
เดี๋ยวนี้ต้องเรียกนาเดียแล้วสิ
อืมเรียกเมย์เหมือนเดิมแหละดีแล้วเพราะว่าให้พี่หงเรียกแค่คนเดียวเท่านั้น
อืม อ่ะอ่ะอ่ะ เผื่อจะหายเหนื่อย
<gasps> ให้หนูเหรอ
อืมว่าจะให้นานแล้วอ่ะ
เปิดเลยได้ไหม โอ้โห เฮ้ยที่ไปดูวันนั้นปะเนี่ย อืมใส่ให้หน่อยดิ
ได้เลยไหนจะใส่ข้างไหน
ข้างนี้
ได้เลย เลย น่ารักเนาะ
สวยนะเนี่ยขอบคุณมากเลยนะคะ
หายเหนื่อยเลยไหม
หายเหนื่อยเลยต้องเหนื่อยบ่อยๆแล้วใช่ไหม
พอก่อน
แล้วพี่หงเป็นไงบ้างอะ ช่วงนี้
ก็เรื่อยๆนะ
ดูหน้าก็รู้ว่าไม่ได้เรื่อยๆเครียดเรื่องที่บ้านนะดี แต่ไม่เป็นไรนะ อย่าเครียดเรามาสั่งอะไรกินกันเถอะ
นี่ไงสั่งไว้แล้ว
เนี่ย มาพอดีเลย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไหนยังอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่าชิมสิ อ่ะนี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่าเพิ่งกินนะอย่าเพิ่งกินนะถ่ายรูปก่อน
อีกละ ถ่ายรูปอีกละ
ก็เราไม่ค่อยได้เจอกันน่ะ
ไม่เอาอ่ะไม่อยากถ่ายแล้วอ่ะ
หนึ่งสองสามทำหน้าดีๆทำหน้าน่ารักน่ารัก
อยากให้ทำหน้าน่ารักปะล่ะ ก็มานั่งถ่ายด้วยกันนี่ดิ
ไม่ใช่แฟน รุ่นน้องอ่ะ แค่ ติดรถขึ้นมากรุงเทพด้วยเฉย
ก่อนอื่นเลยอาจารย์อยากจะบอกกับทุกคนว่า อาจารย์ภูมิใจกับทุกคนมาก แล้วก็ดีใจมากๆที่ทุกคน เข้าร่วมกิจกรรมของชมรมถาปัตย์ของเรา ซึ่งไฮไลท์ของงานวันนี้ก็คือ การประกาศรางวัลโมเดลดีเด่นประจำปี 2565 ขอแสดงความยินดีกับทุกคน ที่ได้ร่วมกันส่งผลงานเข้ามา เพื่อชิงเงินรางวัล 10,000 บาท แต่รางวัลนี้มีให้ได้เพียงคนเดียวเท่านั้น คนนั้นก็คือ นั่นก็คือ อาจารย์ปั่นนั่นเอง ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะ เอาละ และคนที่ได้รางวัล 10,000 บาทคนนั้นก็คือ
ขอโทษนะครับ
ยาย มีอะไรเปล่า มาหากูถึงที่ขนาดนี้ คิดถึงกูดิ เฮ้ย กูพูดเล่น เออ มึงหิวข้าวปะ ไปกินข้าวกัน มึงอยากกินร้านไหนก็ มึงเลือกได้เลยนะ ร้านไหนดี
ผู้หญิงที่ชื่อหงอะ แฟนเหรอ
เฮ้ย เปล่า ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็ตอบไม่ใช่ดิ นี่มึงอ้ำอึ้งที่จะตอบอะ มันหมายความว่าไงวะ
เฮ้ย เดี๋ยวกูเคลียร์ปัญหากูแล้วก็ เดี๋ยวกูมาบอกมึงเลยนะ เดี๋ยวกูบอกทุกอย่างเลย กูสัญญา
แล้วบอกตอนนี้ไม่ได้เหรอ
อืม กูยังไม่พร้อมบอกอ่ะ
ทำไมถึงไม่พร้อมวะ คือมึงจะรอให้กูรู้ก่อนทุกเรื่องตลอดเลยเหรอวะ มึงมีอะไรมึงก็บอกกูดิ เขาคือคนโปรดมึงเหรอ เข้าห้องมึงได้ด้วย
เฮ้ย เดี๋ยวกูจะ รีบกลับไปแก้ไขปัญหาด้วยตัวกูเองนะ
มึงรู้ป่ะ สิ่งที่กูโคตรไม่ชอบที่สุดในตัวมึงคืออะไร คือการที่กูไม่รู้ปัญหาอะไรของมึงเลยอะ การรู้ที่หลังอะ มันโคตรแย่อะ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะกูไม่มีสิทธิ์แม้กระทั่งให้คำปรึกษามึงเลยด้วยซ้ำอะ
แสดงว่า ถ้ากูบอกมึงตอนเนี้ย มึงจะรับได้ใช่ไหม
ก็ดีกว่าไม่รู้อะไรเลยอะ
ผู้หญิงที่ชื่อหงอะ ครูมันกูเอง ถ้ากูเรียนจบ กูต้องแต่งงานกับเขาอะ ทั้งที่กูกับเขาแม่งก็ ไม่ได้รักกันอะ มึงคิดว่า กูควรแก้ไขปัญหานี้ไงวะ
ทำไมไม่บอกกูอะ
ถ้ากูบอกมึง มึงก็จะไปจากกูไง กูไม่ได้อยากเสียมึงไปเลยนะใหญ่
แล้วกูจะได้รู้เมื่อไหร่ พรุ่งนี้วันที่มึงแต่งงานกันเลยปะ หรือวันที่มึงหายไปเลยอะ กูถึงจะได้รู้อะ กูจะได้รู้เมื่อไหร่
แปลว่าที่กูพูดมาทั้งหมดมึงไม่เข้าใจเลยใช่ปะ
ทำไมชีวิตกูต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วยวะ แค่พูดความจริงมันยากตรงไหนวะ มึงรู้เลยปะ ก่อนหน้าเนี้ย ชีวิตกูแม่งดีมาโดยตลอด จนกระทั่งมึงเข้ามา
งั้น ถ้าอยู่กับกูแล้วมันแย่ขนาดนั้น มึงก็ไปเลยดิ ถ้าการที่มีกู มันทำให้มึงไม่มีความสุขก็ มึงไปได้เลยนะเว้ย
ดีว่ะ อะไรเป็นปัญหาก็ตัดง่ายๆเลยอะ
กูไง ตัวปัญหาคือกูไง กูไม่ได้อยากให้มึงมาอยู่กับตัวปัญหาแบบกูอะ
ความสัมพันธ์คนเรามันไม่ได้ตัดง่ายๆนะเว้ย มึงมีอะไรมึงก็แค่บอกอะ กูจะได้รู้ไงว่ากูต้องช่วยมึงยังไงอะ
แล้วพอกูบอกความจริง มึงเคยรับฟังกูมั้งปะ มึงแม่ง เอาแต่ถามถามถามอะ ทางที่จริงๆ มึงแม่งสนใจแค่ความรู้สึกตัวเองอะ มึงโคตรเห็นแก่ตัวเลยรู้ปะ มึงกลัวตัวเองจะรู้สึกแย่ กลัวตัวเองจะรู้สึกเครียด มึงไม่ได้สนใจความรู้สึกกูเลยอะ ว่ากูต้องแบกรับปัญหานี่ยังไงอะ แล้วมึงก็มาเค้นให้กูบอก พอกูบอก มึงแม่ง ก็ยอมรับไม่ได้อะ มึงตอบกูดิ ว่ามึงรับเรื่องนี้ได้ปะ ได้หรือไม่ได้วะ ตอบดิ
กูไม่รู้อะ
ตลกว่ะ ขนาดมึงแม่ง ยังไม่ชัดเจนกับคำตอบตัวเองเลยอะ
มึงอยากได้ความชัดเจนจากกูอะ ทั้งที่มึงเองทำไม่ได้เลย ใครกันแน่วะ ที่เห็นแก่ตัว
Dancing with the devil.